น้องเบลเห็นรอยปูอ่ะ
โอ้ยจกกับปูพี่น้องเอ้ย
มันไม่มี
มาเลยไปเลยไปเอาถุงมาใส่นะไปถือถุงมา โอ้ยไม่เอาถุงมาเดี๋ยวไปใส่ตรงไหน
ห่วยว่าโลไฟโบเนี่ย ห่วยจำได้บ่เนี่ย จับมีคนจับปูอยู่
จกกระปูพี่น้องเอ้ยนั่น หนึ่งตัว
เบอร์นี่เด้อ
กับปู เอาใส่ถุงเร็วถือถุง ถือถุงไว้ นั่นเดี๋ยว จกกระปูจกกระปู
ไม่หาอีกให้หนูหาให้หนูให้หนูหาหอยเด้อพ่อ
จกกระปูกันเด้อ
พ่อให้หนูหาหอยได้นะ
ไปส่องกล้องมาดูสิ ตัวกล้องมาส่องดู เห็นกล้องมันเห็นพ่อไหมไปยืนดูดิ เห็นไหม
เห็น
เห็นอยู่อ่ะโอ้มา
ใช่
โอ้ โห
โอ้โห
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ จะยับ
ยกกระปูยกกระปู
เดี๋ยวต้องหอยก่อนครับ
ให้บอกหอยน้ำบ่ ให้หอย
เห็นพ่อเก็บหอยตรงนี้ดูพ่อไปรับ
เอาหอยน้ำเอาหอยน้ำ
หอยบน
มีหอย
เห็นหาง
จกกระปูจกกระปู เห็นปะ
เห็นอูปูน้ำด้วยพ่อ นี่หูปูหนึ่งเล็กเล็กหนึ่ง พ่อหูปูเล็กเล็กหนึ่ง
อ่ะ ตัวเล็ก ตัวปูเล็กไม่มี ไปดูซิไปดูกล้องดิไปเห็นพ่อ
เห็นไหมอ่ะ
ไปดูซิ
แม่ เห็นไปขา
นะ เห็นแต่ขาเหรอ หมุนมาให้พ่อดูสิหมุนดูสิไม่ใช่ หมุนได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่จับ
นี่ ดูก่อนเห็นพ่อไหม เห็นพ่ออยู่
มา หอยบาดมือ
ปูเยอะปะครับ
ปูเยอะปูเยอะ น่ากระเด้ง จกกระปู คนมาจก จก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 เออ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 กระปูครบ โอ้กระปูครบเว้ย
ปูโคปะครับ
ถือถุงนะ ถือถุงไว้เยอะว่างเลย
ว่างแน่หนูสิหาหอย ให้หนูว่างแน่หนูสิไปหาหอย
หอยไม่เอา
หาหอยด้วยตัวหนูจะไม่เอา
ไม่เอาหอยหรอก
หนูหาหอยเฉยๆโอ้หอยบักได้แล้วครับ
นี่ไง
ใส่ถุง
โอเค
ไปอีกมากหาอีกมาก
กระปูจกกระปู
จกกระปู
จกกระปูนะจ๊ะ วันนี้มาหาจกกระปูเด้อพี่น้องเด้อ
เมนูบ้าพ่อ จับปูนะครับจับปู โอ้ย
เห็นปะ
เนี่ย
ถือถุง
คุณพ่อ ปล่อยได้ไหมหนูอยากจะปล่อยอ่ะ
ปล่อยไว้จับปูไปแกงกินก่อน
มีปูปะ นี่น้ำบ่เนี่ย
มีเสียงด้วย มีเสียงมันจะเยอะเลย
มันเป็นหนัง โอ้ย เอาน้ำออกบ่เห็นปูเลยนะครับ ปูดิมือพ่อวะ หาตัวเถื่อบ่เห็นเลยอ่ะ
ได้อีกแล้ว ได้กระปูอีกแล้วหนึ่งตัว
คือบ่เห็นหัวมันวะ พ่อเด้อครับพ่อ พ่อเด้อครับ
ถุงมา
อันนี้มีบ่ พูดหน่อยๆ
ถือไว้ก่อน ตัวเล็กก็มีตัวเล็กไม่เอา
ตัวเล็กไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา ตัวตรงนี้มีไหม มีทุกช่องเลยเหรอ
โอ้โห จกกระปูหน้าพี่น้องเอ้ยโอ้ย ละอีกละเจอละ
โอ้บักโขมครับ มาหาปลาปูครับมือเปื่อยไปเลยนะครับ ครับดูจังไงครับ
โอ้โหมาหากระปูมือเปื้อนหมดเลย อยู่รูไหน กระปูบักหอยก็มีด้วยครับ มีบักหอยน้ำด้วยครับเด้อ หอยเอาโอเคนะ
ปล่อยได้บ่
ปล่อยไม่ได้
รู้จักปล่อยเอาแวงลง
รูมันอยู่ไหนนี่ โอ้ยนี่หอย
หอยนั่นบ่
หอยนะ
หอยอีกแล้วครับ วันนี้หาปูเจอนะครับ
ปูหากระปู
ว่าอย่าเปลี่ยน
เป็นจังไหม
ตั้งวันจะไปอาบน้ำไหม
ตัวหน่อย
บ่ได้จับปูเลยนะครับ
ได้อีกแล้ว
พ่อปู
ตัว ได้อีกแล้วนะ
ปูอีกแล้วเหรอ พ่อตรงนี้ไม่มีงูดอก ใช่ไหมพ่อ โอ้ย ผู้บอกนี่กับมีพ่อบอกผู้นี่นะบอก
ไหน
ไม่เอาคูนี้มั่งเหรอ
เอา
คือไม่เอา
หมดแล้ว
ลูกขุนให้พ่ออยู่เนี่ย
กระปู หากระปูพี่น้องเอ้ย
จะปูนะครับ
หากระปูนะ
เก็บแมงมุมนะครับ
ครับผม
บอกกล่าวมือขอมือมันเลยครับ
ปูเยอะแยะเลย
มันไปไหนนี่ พ่อ มันมีมัน นำไหน พ่อมันมีบัตรน้ำมันน้ำ
ดูครับ
จับหอยครับ พ่อหอยไหม
เอา เอา
อันไหนแบบเอาอะไรก็เอา เกียบจัง
หอยนะ
ตอบว่า
ระวังเหยียบหอยเด้อ
ไม่หอย
ระวังเหยียบหอยด้วยนะ
มาอยู่ไหนแล้วนี่
ปวดนะ ครับผม เก็บกระปูพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วขวยหนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้เห็นแล้วขวยหนึ่งโอ้หูใหญ่แท้
น้อย โอ้
ตัวใหญ่แท้เด้อตัวนี้ จกกระปูฮะจกกระปู
มาดูกับปูนะครับ
ใช่ใช่จกกระปูกัน
เด็กน้อยตามคุณยายใดวะครับ
ตามมาตามมา
ตามมาครับ
ถือถุงถือถุงอย่าไปใกล้นะมา
พอเข้าบอกครับ ครับ
ถือถุงก่อนเดี๋ยวจะเอากระปูอีกก่อน ตัวเล็กก็มี
แม่ตัวเล็ก
ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ ขึ้นมา
พ่อดูหนูเปิดถุงแล้วนะ
เออเปิดถุงไว้
มันสีขาว มันสีออกไปเนี่ย
ออกดิ โอ้ตัวนี้ลึกฮะ ตัวนี้ลึกมากเลย ยกมาถึง ลึกไป ลงลึกมากเลย คนน้อยจกไหม โอ้โหลึกแง่ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้อยู่ลึกแง่ ลึกแง่พี่น้องเอ้ย เออ จกกับปูก่อน เอ้ย
คุณพ่อถือคุณพ่อหนูทำยังไง
โอ้ตัวนี้มันลึกมากไง ถือไว้ก่อน
มันจะออกไหม
ไม่ออกหรอก ไอ้มันอยู่ลึกมาก ปูตัวนี้อยู่ลึกมาก จับได้แล้ว เอ้ยเรียบร้อย ปูเอ้านี่อย่าง
จะปูมันสิออก
ออกทำไม
มันจะเอาหนูจะเปิดถุงให้พ่อใส่
ถือไว้ก่อน
ครับ
จะหาตัวใหม่
พ่อหนูปล่อยได้ไหม
ไม่ปล่อยทำไมเราไปหาไปกินเหรอ
หนูจะเอาไว้ตรงอื่นนะ
ถือไว้ก่อน มาตามมา หาโจกกระปูครับผม หาโจกกระปูหาโจกกระปู โอ้น้ำไหล มาได้ป่ะนี่ มากับลูกสาว
คุณพ่อให้มันเบิดมา
ฮะ
นี่มันหลุดก็
ไหน
นี่
หลุดบ่ออกได้บ่
มันจะออก
โอ้มันจะออกได้ไว้ กลับก่อน โอ้โห
แมงมุมนะครับ
แมงมุมแมงมุมนะครับอะไร โอ้ดูรูก่อน
มีแมงมุมด้วยเหรอพ่อ
มันอยู่ในป่าเฟื่อง ป่าเต้าเฟื่องนะพี่น้องเอ้ย ต้องมาจกเอาดินอ่อนๆดินอ่อนมาจกเอา
ไม่จกเอาครับ เอาที่บอกกันไว้นะครับ
ได้แน่แล้วล่ะนี่
พ่อหอยครับพ่อหอย
ไหน
นี่ครับ
พูดหอยก็มีเอาหอยก็มีเอาใส่ถุง
หนูเห็นหอยว่ะ สุดยอด
สุดยอดหอยก็เอา
หอยก็เอาครับ ครับบอกไม่นะครับ
มาหาตรงเนี้ย
ตรงนี้บ่มีน้ำมากะคูได้ดูนะครับ
เอาโอ้เห็นแล้วหูนึงเดี๋ยวจกหูนี่ก่อนเอาอยู่ตรงนั้นละ ถอยถอย จะจับปูแล้วนะ เป็นอะไรอีกหูนึงโอ้โหไหน ดูก่อน โอ้ลึกแต่ หูนี่ก็จะลึกกันนั่น ลึกมาก
เหมือนกันนะครับ ว่าแค่หนูเปื่อยไปเลยครับ คือโลจังได้ละครับพี่น้อง
เอ๊ะ ถือถุงไว้นะ มันลึกมาก มันลึกมากเลย ต้องขุดยังคักเลย โอ้โห เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวบ้างก็ โอเค โอเค เดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวพูดดูนี่ โอ้บอลปู เดี๋ยวลองมันก่อนมันสิออก
เอ้ย ได้แล้ว
ใส่
โอเคได้แล้วหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
มันบ้าปิดให้แม่ได้ปิดบ่เป็น
มีเยอะมากเลย
พ่อป้าบางได้ยามบอกอีกแล้วเห็นหอยน้ำมันบ่
แมนแมน เอา
หาหอยกันพ่อ พ่อมาจับคู่หนึ่งแล้ว
โอ้นี่อีกคู่หนึ่งเดี๋ยว นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอีกแล้วหนึ่งลูก
นี่หูนี่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
โอ้อยู่ในน้ำป่ะ โอ้โห
หนูเอาขาจมไปมันเห็นเหมือนงูมันเลยอ่ะ
อย่าไปจกได้ตัวนั้นได้
ให้หนูไปนั่นพ่อ
มา
หนูจะเห็นพ่อจับปูน้ำ พี่น้องเอ้ย มาจับปูดำกันเด้อ
ใช่ เอิ้นเบิ่งบอกเพิ่นเร็วบอกเพิ่นว่าคนนี้
มาจับหอยนี่มาจับปูเหมือนกันเด้อ
พี่น้องเอ้ยมาจับปูนาเขาเด้อครับเด้อ
หน้าห้าวอยู่นี่นี่พี่น้อง บ่เห็นหน้าเฮาบ่ครับ อ้าว
พี่น้องพี่น้องเอ้ยมาจับปูเด้อ มา พี่น้องเอ้ยพี่น้องครับเออมาหาจอบกับปูนะครับเด้อ จกเอาในหูมัน ทำหนามันอ่อนๆบ่ต้องไปขุด จกได้ครับโอ้ผมคนมักจกเอ้ย หนูจกได้ไหม
จกไม่ได้
จกไม่ได้ไม่ร้องมันดึกน้อยอยู่ มันจะขบเอา
มีหอยนี่เล็กเนาะ
อู้ลึกมากตัวนี้นะ
มีหอยเล็ก
สุดแขนปุดเลย ตัวนี้ลึกแห้งไม่หิน ลงถึงหินเลยโอ้ โอ้โหลึกลึกลึก หอยเล็กว่าเอาหอยเล็กเอาแต่หอยใหญ่
หนูเบิ่งหอยหน่อยได้บ่
ไอ้
นี่หอยหน่อยให้
อู้ปูนี่ลึกแห้ง โอ้ สุดแขนปุด เจอแล้ว
หอยปูเลยบ่
เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้มีหอยหน่อยน้ำเด้อครับ
มีครบน้ำ เนี่ย
เย้ เยอะนะ
น่ากระปู ปูแม่กำ
โอ้ย
สีละตัวสีดำ
จะได้ใส่หนูเลย
กระปูแม่กำตัวสีดำ
ต้องเป็นสีดำครับ
หาต่อ หาต่อหาต่อครับผม
หาต่อนะครับ ผมสวย
หาไหมหาต่ออีกก่อนโอ้ยหาปูอีกก่อน
หาอะไรกันครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับผมหาน้ำไก่นะ หาอยู่น้ำไอ้เต้าเฟืองคน ก่อนนั้นมากับลูกสาวลูกสาวหละ ให้ไปหน้าน้ำพอครับผมได้ซ้ำนี้แล้วครับผม นี่กระปูพอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยจกกระปู แกงใส่บักบวบอ่อน